สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เจอกับคุณครูยูอีกแล้วนะคะ วันนี้ชั่วโมงเราจะเจอกันในวิชาภาษาไทย ชั้นป หนึ่ง นะคะ วันนี้คุณครูมาสอนในเล่มหนังสืออ่านออกเขียนได้ค่ะ วันนี้เราจะเจอกันในบทที่ ห้า สระแอนะคะ พร้อม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะนะคะ สระแอจะอยู่บทที่ห้านะคะ ในหนังสืออ่านออกเขียนได้นะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เรามาดูเลย นักเรียน นักเรียนจะเจอ หนังสือ แล้วในหนังสือเนี่ยจะ จะเขียนว่าบทที่ห้า สระแอนะคะ คุณครูเคยสอนให้เด็กๆรู้จักสระแอไปแล้วเมื่อชั่วโมงก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามารู้เรียนรู้เรื่องสระแอในหนังสืออ่านออกเขียนได้บ้างนะคะ ก่อนเราจะไปเรียนในหน้าต่อไปเรามาอ่านเป็นคำบทอ่านคำคล้องจองนะคะ เพื่อให้เราได้สนุกกับสระแอนะคะ เราเจออะไรนะ เราเจอภาพอะไรนะคะเด็กๆนะตัวอะไรนะที่ถือตะข่ายสีดำๆนี่แหละค่ะ ตะข่ายสีดำๆอันเนี้ยที่เราเคยสะกดคำว่าหอแอแห นี่ค่ะหน้าตาของแหเป็นแบบนี้ ใครถือแหนะคะ ตัวนี้นะคะ ลิงค่ะ ลิง ลออีงอ ลิง กออะกะ สอ สอเอือ เสือ ลิงกะเสือ นะคะ ใน ในบทนี้เราจะมาเจอสัตว์อยู่สองชนิดก็คือลิงกะเสือนะคะ กะหรือกับนะคะ ความหมายเหมือนกันนะคะ แต่แต่เพื่อให้ความคล้องจองเขาใช้คำว่ากะก็ได้นะคะ ลิงกะเสือนะคะ เอาละค่ะ มาฟังคุณครูอ่านนำเด็กๆนิดนึงนะคะ มาเรียนรู้เรื่องสระแอกันนะคะ ลิงกะเสือ ลิงนั่งอยู่บนแพ ลิงนั่งอยู่บนแพ มือถือแหมาหาปลา มือถือแหมาหาปลา เสือแก่มองจ้องมา เสือแก่มองจ้องมา ลิงทำท่าท้าทายเอา ลิงทำท่าท้าทายเอา ไปต่อไปนะคะ เด็กๆ บทต่อไปนะคะ เสือโจร ขึ้นบนแพ เสือโจร ขึ้นบนแพ ลิงเชือนแช แลดูเบา ลิงเชือนแช แลดูเบา เสือตบ ตะปบเอา เสือตบ ตะปบเอา จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง นะคะ นี่ก็คือบทท่องคำคล้องจองที่ทำให้เราเรียนรู้เรื่องของสระแอนะคะ เอาอีกครั้งนะคะ เราไปดูข้างบนกันว่าบทที่เราอ่านไปสักครู่นี้คำไหนบ้างที่มีสระแอนะคะ ไปดูตั้งแต่ชื่อเรื่องเลย ลิงกะเสือ มีไหมคะสระแอ ไม่มีนะคะ ไม่มี อ่ะ เมื่อไม่มีเราไปดูบรรทัดต่อไป ลิงนั่งอยู่บนแพ มีไหมคะสระแอ อ้าว บางคนเห็นแล้วล่ะค่ะ ถ้าเห็นแล้วนะคะ ใช้สีนะคะ ใช้สีขีดเส้นใต้นะคะ เพื่อเราให้เรารู้ว่าคำนี้ก็คือคำที่ผสมสระแอนะคะ พอแอแพนะคะ ต่อไป มือถือแหมาหาปลา มือถือแหมาหาปลา มีไหมคะสระแอ เจอแล้วนะคะ หอแอ แหนะคะ ได้สองคำแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่สาม เสือแก่มองจ้องมา เสือแก่มองจ้องมา เจอสระแอกันไหมคะ เจอแล้วนะคะ กอแอ แก แกไม่เอกแก่ กอแอ แก แกไม่เอกแก่นะคะคำนี้มีวรรณยุกต์ไม่เอกมาด้วยนะคะ ต่อไป ลิงทำท่าท้าทายเอา ลิงทำท่าท้าทายเอา เอ๊ะ มีสระแอไหมเอ่ย ตัวนี้ไม่ใช่สระแอนะคะ เด็กๆเห็น ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นไม่มีนะคะ ไปบรรทัดต่อไปนะคะ เสือโจรขึ้นบนแพ เสือโจรขึ้นบนแพ มีไหมคะสระแอ เอ๊ะ เหมือนคุ้นๆ อะไรนะ แพใช่ไหมคะ พอแอ แพนะคะ ต่อไปนะคะ ลิงเชือนแช แลดูเบา ลิงเชือนแช แลดูเบา เอ๊ะ บรรทัดนี้มีสระแอทั้งสองตัวแน่ เด็กๆเจอไหมคะ เอาละเรามาดูตัวแรกก่อน ชอแอ แช เนี่ยได้แล้วนะคะสระแอ อีกตัวหนึ่ง ลอแอ แล นะคะ บรรทัดนี้พิเศษกว่าบรรทัดอื่นเลย มีสระแอสองตัวนะคะ ต่อไปนะคะ เสือตบ ตะปบเอา เสือตบ ตะปบเอา ไม่มีนะคะสระแอนะคะ เด็กๆเจอสระแอไหมไม่เจอนะนะคะ ต่อไปจบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง มีไหมคะสระแอ ไม่มีนะคะนี่ก็ไม่มี ดังนั้นเรามานับดูซิที่ว่าสระแอที่เราขีดเส้นใต้มีกี่คำนะคะ คำแรกเลยพอแอแพ นะคะ คำแรกเลยพอแอแพ คำที่สอง หอแอแห คำที่สามกอแอแก แกไม้เอกแก่ นะคะคำนี้มีวรรณยุกต์ไม้เอกไปด้วย ต่อไปคำที่สี่พอแอแพ คำที่ห้าชอแอแช คำที่หกลอแอแล สรุปว่าเราเจอในบทนี้เราเจอสระแออยู่หกคำนะคะ เอาพอเรารู้สระแอแล้ว ตรงนี้ได้แล้ว เด็กๆก็ถ้ามีเวลานะคะ เด็กๆฝึกอ่านกับผู้ปกครองให้คล่องเลยนะคะ จะทำให้เด็กๆได้สนุกกับในเรื่องด้วย โอ้คุณครูแนะนำลืมแนะนำไป นะคะ ในเรื่องนี้จะมีสัตว์อยู่สอง สองชนิดก็คือลิงกับเสือนะคะ มีลิงกับเสือ นะคะ ในเรื่องก็คือลิงเขานั่งอยู่บนแพ แพตรงนี้ต้องอยู่ลอยอยู่ในแม่น้ำนะคะ ปรากฏว่า เบอร์เจ้าลิงเนี่ยเขาถือแหเพื่อจะหาปลา อ๋อ ดังนั้นเราจะมีสัตว์อีกตัวหนึ่งที่เราเห็นก็คือมีปลาใช่ไหมคะ มีปลาด้วย ปลาอยู่ในแม่น้ำ พอดีเสือแก่มองจ้องมา เสือคำว่าเสือแก่คือเสือที่อายุมาก เสือชราแล้วอะไรไหมนะคะ เสือที่อายุมาก เสือแก่มองจ้องมา เอ๊ะ เสือมองจ้องมาทำอะไรเด็กๆทราบไหมคะ ทราบแล้วใช่ไหมคะ อาหารของเสือก็คือสัตว์ตัวที่เล็กกว่า แสดงว่าเสือ จ้องมาที่เจ้าลิง นะคะ ว่าเจ้าลิงจะต้องเป็นอาหารของฉันแน่เลยนะคะ ปรากฏว่า ลิงทำท่าท้าทายเอา ลิงอยู่บนแพคิดว่าเสือมาจับตัวเองกินไม่ได้แน่ ก็เลยทำท่าล้อเลียนหรือทำท่าท้าทายเจ้าเสือที่อยู่บนฝั่ง นะคะปรากฏว่า เสือเขา เป็นสัตว์ที่คล่องแคล่วว่องไว เขาสามารถกระโจนขึ้นมาบนแพได้คำว่ากระโจนคำว่าโจรตัวนี้ก็คือกระโจนกระโจนหมายถึง กระโดดคล้ายๆกระโดดเหมือนคล้ายๆกับเรากระโดดนะคะนะแต่เสือเขาจะใช้ลักษณะ แรงของเขานะคะ ดันตัวเขาขึ้น กระโจนขึ้นมาบนแพนะคะพอขึ้นมาบนแพปุ๊บ อะไรคะ ลิงลิงก็เป็นอาหารของเสือนะคะลิงก็จะถูกเจ้าเสือตะปบ ตะปบเพราะว่าเสือเขาเป็นสัตว์ที่กินอาหารเขาคือ เนื้อเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เล็กๆสัตว์ที่ตัวเล็กกว่า ดังนั้นพอเสือกระโดดกระกระโจนขึ้นมาบนแพ เสือก็จับเจ้าลิงนะคะกินเป็นอาหาร ก็เลยกลายเป็นจบเรื่องเศร้าของเจ้าลิงก็คำว่าจบเรื่องเศร้าของเจ้าลิงก็แสดงว่าลิง ก็เป็นกลายเป็นอาหารของเสือ นะคะก็เลยลิงก็คือเสียชีวิตแล้วนะคะดังนั้นก็คือเรื่องเศร้านั่นเอง โอเคนะคะคุณครูขอไปหน้าต่อไปนะคะ